ผมเนาะ มาแล้วพี่น้องเนาะสวัสดี เอฟ ซี อ่าสวัสดี เอฟ ซี ครับ เนาะ อ๋อพี่น้องมาแล้วมาแล้วครับผม มาตาม ตามถึงที่ บุกถึงวัง
ถึงว่าง
เนาะ ปู่ ฤาษี โอ้ไม่ใช่ชีผ้าขาว ชีผ้าขาวกระบี่คู่ พี่น้อง ได้ยินข่าวว่า งวดนี้
ได้มาแล้วบ่
ได้มาคักแน่ เลขไปนั่งทำพิธีเอา อยู่ในป่า อ่า มันใจเลยงวดนี้เพิ่นว่า สามตัวเลย อ่าเนาะ สีผ้าขาวกระบี่คู่พี่น้องเนาะใคร อ่าจำกันได้บ่ เนาะห่างหายกันไปโดนแล้วหน้าจอเพราะว่า หน้าฝนพี่น้อง อ่า เอาวันนี้ ตามหาถึงที่เลยพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดมาแม่นบ่
มาแล้วบ่โอ้สี่ไปทางคุณเลยพี่น้อง
ฮะ โอ้บ่เว้าหลาย
อืม
พูดดิ
อืม
โอ
เลี้ยงไว้เล้ย
เอาหยังไปเฮ็ดงวดนี้เอาหยังไปเฮ็ด
พระพุทธรูป รุ่นรัชกาลที่หนึ่งที่สองนี่ละ
ป้าดยังยังอยู่ติ
อืม
ยัง
ป้าด
อ่า
พระพุทธรูปเก่า
เออสองร้อยกว่าปีละ
สองร้อยกว่าปี
ขอน้ำเพิ่น
โอ้เขาเจ้าเก็บไปอ่ะเขาเจ้าให้ไปเฮ็ด
เนี่ย เออเขาเจ้าเชิญไปเฮ็ดอืม
โอ้โธ
มันยังอยู่อีกสามองค์อยู่นี่
โอ้โธ
อืม
ยังอีกสามองค์
อ่า
รุ่นเดียวกันนี่บ่ครับ
รุ่นเดียวกันเออยุคเดียวกัน
โอ้
หานิ้วนี่ละหน้าตักหานิ้วนี่มันออกมาอังสีมันมาอังสีตามตูดเขียนบอกกันละ
อื
อืม
ม
บ่ได้เว่าหลายดอก
โอ้เนี่ย
คือว่ามันเสียงเขาแล้วเรียกนี่
ฮะ
เสียงแล้วพร้อม
เสียงเขาแล้ว
เป็นจังได
อ่าต้องเสียงมาแล้วพร้อม
นะ
เสียงในแล้วคือว่ามันเขาดีบ่ดีที่เขาฮอดสามตัวพุ่นละ
โอ
หรือ้ล่างก็สิเขาอีกพร้อมกับบ่จัก
อืม
เคยมีอยู่ที่พี่น้องเพิ่นให้
มี
อืม
เคยให้งวดนั้น แอดมินมา เนาะให้อีหยังเนาะปีนั้นเนาะ
ข้างบนสี่สี่หกบ่ฮะ สี่สี่
ตัวไหนตัวนั้นซีซี
ออก
งวดออกที่สี่
ออกข้างบนออกข้างล่างเลยชุดเดียว
อ่า เลขเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเลขไปขอน้ำพุ่ม อ่าเฮ็ด สวดเอา
เนี่ยก็ตามตัวเนี่ยตามตัวซื้อที่เขียนบอกกันล่ะ
อืม
มันสิเป็นเลขไทย
เป็นเลขไทย
นี่ละ เออนี่เลข
อันนี้เป็นงวดแรกบ่ครับที่ว่าพระพุทธรูปเพชรนี่
คือครั้งแรกเลยแล้วก็มองเออมองเข้าไปเนี่ยก็บ่ได้เข้าไปสิบหกปีแล้วเขาก็เข้าไปเนี่ย
เป็นครั้งแรก
สิบหกปี
เออ
ภูมิที่เขาไป
เออนั่นล่ะ
งวดนี่
เคยไปตั้งแต่ปีห้าสามห้าสี่คน
โอ้
มันเป็นบ้านเก่าบ้านขอมสองพันกว่าปีนั่นละ
อืม
เคยเข้าไปตะกี้กับสองงวดก็ได้เบิดอืม
อืม
เออเคยเข้าไปสมัยตะกี้กันไปสองงวดก็ได้สองงวดเลย
เออ สองงวดก็ไปเฮ็ดอันนี้ละจังสี่ละ
อันนี้เป็นสิบกว่าปีแล้วหัวตากลับขึ้นไป
เออนี่ละคือได้ออกมาทีเที่ยเดียวได้เลยนี่จบ
อ่า
เอาเท่าเดียวพ่อม
เที่ยเดียวบ่ได้ยากจ้างเม็ดเลย
อื
โอ
ม้
ไปเฮ็ดที่เดียวเลย
เออเฮ็ดเที่ยเดียว
ยศสวดบัดเดียวได้เลขเลย
ได้เลยเขาเขียนให้รัวๆแล้วก็จบเลย
โอ
อืม้
เขียนลักษณะจั่งซี้แหละมันก็ออกมาสิ
พวดเลยเหรอที่
อ่า
หมดเลย
เป็นสิ่งที่ว่ามั่นใจคักแท้
มันเสี่ยงได้มันเสี่ยงเขาคันเสี่ยงเขาจั่งซี้คือคือเทียนล่ะ
แม่
คือว่าปีกายปีก่อนมันน่ะมันก็สิได้โลดนะ
อืม
คือปีที่ไปเฮ็ดผัก
อ่ะ
หกสามนั่นก็เสี่ยงเขาจั่งซี้ล่ะ
โอ้เสียงในลักษณะนี้
เออต่อมาอีกก็มาสามหกอีกนั่นดิมันมาออกลางอีกให้ได้อีกดิที่ตัวมา
อืม
นั่นล่ะ
อืมได้แล้วได้อีกติ
ว่า น่ะปีนี้มันก็มันบ่เท่าใดมันเขาก็ถือมาเจ็ดงวดมันนั่นระยะห่าง
โอ้ปีนี้ได้เจ็ดงวดแล้ว
ได้เจ็ดงวดแล้ว
อ่
อืม
เพราะว่าว่างวดสองหกล่างก็ได้
า อ่า
อ่ะ
ปากกมาสองหกห้ามันก็ออกแปดหกห้าก็ได้
โอ้แปดหกห้าได้
ได้คือกัน
เพิ่งออกไปบ้างไม่ไม่ตัวเล็กแปดหกห้า
เออเออไม่ไหวละสองสามงวดละบาทนี้ก็มาได้อีกสามห้าสองมันบ่ได้มันออกสามห้าหกตัวเก่า
อ่า อ่าอ่า
แม่นแม่น
เพราะงั้นมันก็ได้เก้ามันก็ได้หกเก้าหกมันบ่ออกหกสี่หกมันเลยพลาดงวดนี้ต้องเข้า
โอ
โอ้
้
หกงั้นขอเบิ่งหน่อยฮะ
หกเก้าหก
ได้หกเก้าหก
หกเก้าหก
เออออกหกสี่หก
โอ้
โอ
แม่พี่น้อง
้
บ่ได้เลยโอ้ยพลาดหวังและนี่ละนาดลูกน้องก็ได้
อ่า อ่า
โอ้
ลูกศิษย์ลูกหา
อืมแต่เดี๋ยวนี้เต็มที่ไปแล้วนี่ส่งไปแล้วตาที่แรกก็
งว งวดนี้ส่งให้แล้ว
เบิดแล้ว
ทั่วประเทศแล้ว
เออมันเต็มแล้ววะ
มันเป็นเต็มมันเป็นอันละบ่เต้
โอ
จักแล้ว
้
มันมาจั่งซี่ละมันเป็น้
โอ
เจ็ดหกห้านี่ล่ะ
เอา
อืม
เอาพี่น้อง
มันก็เป็นตัวเก่าคือเก่า
อ่า
ตัวเก้าอีกตัวนี้
อืม
ตามที่แล้วเมืองหวยมันก็ไปใส่มาใส่ตัวนี้พี่น้อง
เอาจักแล้ว
ฮะ
เอ่อ
มาจั่งซี่กุ้งเขาเคยมาจั่งซี่
งวดบางนึงหันว่าได้อ่า
หกเก้าหก
หกเก้าหกเลยพี่น้อง
อ่า
แต่ออกหกสี่หก
อ่า
ที่ว่าคนมาผ่านคือรักเองวะรักเก่ากับสี่
โอ้งวดนี้เป็นจังซี่เลย
งวดนี้เป็นจั่งซี่
อืม
แต่ว่าตัวนี้บ่ตัวแรกเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
เขาเขียนพร้อมกันเลย
เอา
โอ้ไหลลงพร้อมกันเลย
เออลงพร้อมกันเลย
เอา
อ่า
เขาจะเขียนพร้อมกันปึ๊ดเลย
ทั้งสามเลย
ทั้งสามแต่ว่ามันที่มาจั่งสี่บ่เริ่มแต่เก่ามันเคยมาเจ็ดหกห้าโอ้นี่แหละบานหรือมันที่ไปห้าหกเจ็ดแล้วแต่มันอยู่ในเนี่ยเลข
โอ้ค่าห้าหกเจ็ดนี่ก็สเตทด้วยตัวนี้
มันจะเตียว
อ่า
เรียกเลยบ่
เออเพราะว่ามันจำมาค่าเลยมันโดนแล้วสิบหกปีแล้วก็ได้เข้าไป
ผู้หมองนี่ที่สิบหกปีแล้วติ
เออตั้งปีหาสามหาสี่
โอ
ปวด้อืม
เอาเม็ดเดียวแขนๆพี่น้อง
มีเท่านี้ล่ะเรียกถือก็ถือไปโลด
ต่อไปสิหมุนแบบไรบ่
ถ้าสิหมุนไปจังไดก็สั่ง
อืม
อ่า
อันนี้สิแตกอาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างอีกเลย
เฮ็ดเอาโลด อาจจะ เป็นไปได้
สิบหก โอ้สิบหกปียังได้ขึ้นไป
เพราะว่า โอ้ย เอามาเสียงจังไดก็บ่ให้ฟังในเป็นจังได๋
โอ้ยจะจะถามไปคักต่อมันสีเขียนขนาดนั้น
เต้
โอ้เอาเนี่ยคือเสียงมาแล้ว
ผมสิเครื่อง
เออเสียงมาแล้วเออ
เสียงแล้ว มั่นใจพร้อม
คักแล้ว
มันใจร้าย
ปาด
อืม
เพราะว่ามัน
เออ
เสียงเลยสั่นดิ
อืม
ออกมาปุ๊บเสียงเลยปั๊บเลยเอา
โอ
อ้าว
ในตัว้นี้กันเนาะ
แม่นแล้วตัวนี้ติ
อ่า
อ้าวพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ
มีซ้ำนี่
มีซ้ำนี่
มี มีแค่นี้
ได้เท่านี้
ไผงบหน่อยพี่น้อง
ไปได้ซ้ำนี่
เข้าว่าซื้อวางซื้อไปพวกมีหน่อย
อ่า
อืม
สามตัวโดดโปดโปด
พวกมีหลายกระแท่งเป็นแสนเป็นล้านไปโลด
เฮ้อ
โอ
กันพวกมีห้ลายวะ
อ่ะพูด
เออ
ไหลทุนหลายกัน
ว่าเป็นสามตัว
เอาเป็นล้านไปเลย
เออเป็นแสนเป็นล้านมาโลด กันมีผู้ทุน
เลี่ยงไปเลยห้าหกเจ็ดเจ็ดหกห้าไปเลยพี่น้อง
อ่า
ถ้าพูดได้ว่าหกหาออกแล้วก็สลับมองมัน
อ่า
อาจจะเป็นอ่าให้ยังล่ะ
อ้าว
หกห้าเจ็ดจังสิได้บ่
อ่า
ได้ไปพัด
อืม
แล้วถ้ามันสิไป
ห้าเจ็ดห้าหกหก
แต่ว่าหันไปเฮ็ดก็ได้อันนั้น
ค่ะ
สองหกห้าดอกแปดหกห้ามันยังมาไปเฮ็ดอีกได้สามห้าสองมันยังมาออกสามห้าหกตัวเก่าคือเก่าเปลี่ยนไปได้
อ่า โอ้เป็นไปได้
เนี่ยมันมีหัก
ยังว่าไปใส่มาใส่ให้เราสิ
โอ
อืม้
วนอยู่นี่แหละพี่น้อง
มันยังบ่ไปใส่ นำมาอีกมันยังมาอีกเหรอมาหก
อ่า
เก้าหกอีกแล้วยังมาออกหกสี่หกอีก้
โอ เอา
ก็พอจะได้ไปเด้
อืม
เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคัก
อืม
ลองดู
ใส่ลงไป
ๆอืม
มาบัดนี้ก็มาว่า เจ็ดหกห้ากันตัวเก่าตัวหัก มันสิวางได้แล้ว
อ่ะ
อ่า
มันเฮ็ดได้สั่นนี่เนาะภูมิเขาให้มันสั่น
โอ
เจ็ดหกห้า
้
เออ
หรือว่าห้าหกเจ็ดพี่น้อง
แล้วแต่
ตัดเอาเนาะหกเจ็ดหกห้า
เออหกเจ็ดหกห้า
อ่า อ่า
เจ็ดหาหมดน่ะซื้อ
อ่า
ห้าเจ็ดห้า
โลดวนเอาโลด
วนเอาอยู่ในนี้พี่น้อง
ดีบ่ดี
แต่ว่ามีกลับหัวของเพิ่นนี่
บ่
อืม
บ่มีกราฟคือตรงไปเลยบ่
มีกลับบ่
บ่แม่นเก้า
ว่าจังไดก็ว่าจั่งซั่น
คือมันเป็นตรงไปเลยมันเป็นเลขหกไทยเลขหาไทยเขาเขียนให้จังซี่บางตัวก็งามงามเลข
อื ม
ของเพิ่น
หกไทย
อ่า
จะเป็นแบบนี้พี่น้องอ่าของ
เออ
อ
เพิ่นจะเป็นแบบนี้เป็นหกกับชื่อคือหก
ื ม อ่า
ยืนหก อ่าไผสิกลับบ่กลับกับพิจารณาเมื่อเอา
อืม นี่คือหาไทยนี่
อ่า
หาลังเทียก็ยาวหาลังเทียก็มาขวดหาลังเทียก็ขีดหางหาลังเทียก็ซ้ำนี่ล่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
เดี๋ยวถ้าพุ่มแต่ละหม่องแต่ละบอน
อ่า
คือว่าเฮ็ดออกมาแล้วมาเบิ่งแล้วคือแท่งออกขาดพวดไปเลย
ขาดพวดอีกแล้วพี่น้องโอ้
เฮ้อ เฮ้อ
อืมคือมันจบไปเลยนั่นน่ะ
อ่าจบไปเลยตัวเดียวแท่งพวดเลย
แทงออกขาดปวด
อืม
อ้าตัว
อืม
มันก็ได้จังซี่เนาะ
อ่า
ได้ก็ได้ท่อนแล้วแล้วแต่วาสนา
โอ้ผู้ใดมีเงินแสนเงินล้านก็
ต้องสันมา เออ
นำเลยได้เลยแม่นบ่
อัดได้เลย
ซื้อโลด อืมซื้อโลด
เจอขันอัดดังๆนี่เลี่ยงไปเลยนี่บ่ตามที่เพิ่นให้มานี่บ่
อ่า
มา
ญาติมันกลับหลังเพิ่นว่า
อย่างมาซี่
โอ้เพิ่นย่านส่วนโตเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
มาซี่
ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อาจจะส่วนโตผู้เพิ่นไปเฮ็ดมานี่อาจจะถอยขึ้นมา
มันเคยมาจั่งซี่นะ
โอ
โอ
แต่
้
้
มาคุณก็ไปโดนๆไปที่นึงอยู่ดอก
อ่า
อืม
หรือหาลังเทียคันมาทั้งบนทั้งล่างก็จะอยู่จังซี่
อ่า
อยู่จังซี่นั่นนะ
อื
อืม
ม
เลขมันก็งามอยู่มันขี้ลายดอก
อ่า
จบอยู่
โอ้
เลขขาดดีอยู่
อ่าเอา
แคปภาพ
ขาดพวดเด้อพี่น้องเด้อ
ขาดแท่งขวดเลยเพิ่นว่า
อืม
เออ
ซื้อโหลด
ซื้อรถขาดพวดว่าสั่นพี่น้อง
แต่ว่าคันคันเมื่อวานมันแม่นตู่เก่าว่ามันได้มาสั่นดิ
ฮะ อ่า ปลาบ่ได้แล้วมันเคยออกนี่
มันคือ
น้อย
ออกแล้วออกอีก
เออปีนี้นี่ปีนี้เขาจะยืนหกตลอดเลยไม่เป็นจังใด
มัน โอ้ อ่าพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่ง
ตามตามมาแต่ต้นปีว่า
อ่า
หกติดตลอด
อ่าแคปหน้าจอ
จะเขายืนให้แบบไป
สุกๆครับผม
อืม